เอกกี้ซียูสวัสดีครับ ตอนนี้เอกกี้ซียูก็นะครับ มาหาพี่บ่าวเนาะ ทำอะไรกัน
ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
อืม
นี่ยังเลยพี่
เดี๋ยวหอยก่อน
ล้างหอย
หอยเมื่อวานเนี่ย
โอ้ อู้ พี่ซี
อ้วนเนาะ
โอ้
ใหญ่เลย
โอ้หัวใหญ่เนาะ
อืมอืม
โอ้โหดูนี่นะครับนี่
อืมเจ็บด้วยเนาะ
ไซส์ใหญ่ๆบึ้มๆเลยพี่น้อง
อืม
โอ้โหนี่ฮะ
งมแป๊บเดียวหอย
หอยขมงมแป๊บเดียวนะครับ
อืม คุณเยอะนะ
โอ้
นะครับ
สุดยอด
ไป เราไปไป
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณ ติด
เอาเลย
ก้นป่ะ
ยังไงนี่
คุณนะก้นได้ป่ะเป็นป่ะเออ
ต่อยก้นบ่สิจ้าสิแกงบ่เอาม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 าช่วยกัน
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวนี้เดี๋ยว
มาพี่น้องนะครับ เอา
เนี่ยเอาทีเดียว ไอ้ที่เอ่อเขาเรียกว่าไตร ไตรเละนะผม
<laughs> ต่อยดักต่อยดัก
หรือว่าซอยดากก็ดี
นะ
นี่ครับซอยดาก
อืม
อืมเอาหาเออ
ตัวเสร็จไหน นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับคลิปนี้เอกกี้ซียูกับพี่บ่าวก็นะครับ จะมาต่อยหอยพี่น้องนะครับต่อยดากหอยนะครับ ที่จะทำเมนูหอยจุ๊บวันนี้เนาะ นี่บาลูพี่
อืม
โอ้
ใหญ่หอยเหรอ
โห นี่ครับเขาเรียกว่าต่อยหอยนะครับต่อยก้น
อืม ซอยดาก
<laughs> ต่อยดาก เพื่อที่เรากินจะได้กินไง
แกแกเยอะไหมเหรอทีนี้พอแล้วกิน
แค่นี้ก็เหลือๆนี่
อืมไม่อร่อยเอาเอาน้ำน้ำซุปมัน
เอาอาศัยสดบ่
อืมใช้จำน้ำมัน อืม อืมเดี๋ยวผม ไปหา ผมไปหาอะไรนะใบจรวดนะ
อะไรคือใบจรด
เดี๋ยวหาใบจรวด เอฟ ซี หรือว่าใบชะพลูเนาะ
อืม
ใบชะพลูเพราะว่า อ่าแกงหอยต้องมีใบชะพลู เอฟ ซี
อืม
อ่านะครับผม
แกงใส่ใบผักอีเลิศ
ไปเลือกอ่า
ผักอีเลิศ หรือใบชาพู
หรือว่าไปเลือกครับไปเลือกบ้านเราครับผม
อืม นะครับเอกกี้ก็ขออนุญาตนะครับ ต่อยดากหอยเนาะรอพี่บ่าวนะครับพี่น้อง แต่ว่าตรงนี้เนี่ยหอย เอฟ ซี โอ้หน่วยใหญ่พี่น้องนะครับลูกใหญ่ลูกโตมากเลยนะครับนะแป๊บเดียวที่เรางมเมื่อวานนะครับนะ นะใช้เวลาแป๊บเดียวได้แบบโอ้โห เหลือๆเลยพี่น้องนี่ครับนี่ แล้วมีแต่แบบไซส์ใหญ่ๆเลยพี่น้องโอ้ นะครับบ้านเราก็อย่างนี้แหละครับนะหาอยู่หากินตามภาษาเฮาพี่น้อง นะครับวันนี้เราก็ทำเมนูกับข้าวกิน
เนาเดี๋ยว
นู่น มา
โอ้เลยช่วยเนา
นี่ครับผม นี่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับเราก็ผมมาต่อยหอย
เจ้ามาต่อยหอยบ่
อืมต่อยดากหอย
เจ้านี่ต่อยดากหอยเรื่องดากเรื่องตูดนี่เจ้าถนัดนะเจ้า
ก็ไม่เท่าไหร่เฉพาะนี่แหละ
ล่าสุดในที่เราบุกมาหาสองคนนี้ นะครับทำอะไรนี่
ต่อยดากหอย
คุณทำอะไร
ต่อยดากหอย
โอ้หอยที่งมเมื่อวานนี่
อืม
ทำไมหอยใหญ่ยังเลย
ใหญ่ดิมีตัวอ้วน
โอ้คุณเลือกเอาไซส์ใหญ่แล้วนี่
ไม่ จกลงไปมันก็มีแต่ไซส์นั้นเลย
โอ้ หอยใหญ่เลยนะ เอฟ ซี ดู
อืม
โคตรหอย
อือ
เปิดกินนี่
เป็นไงล่ะ
ดูดสองตัวนี่อิ่มเลยมั้งนี่
โอ้โห
โอ้
นี่ไซส์ใหญ่ๆกินแค่นี้นี่พี่น้องอืมอืม
ไซส์ใหญ่เลยเนาะหอย หอยใหญ่งม
อืม
รู้สึกว่าเรางมแปดนาทีเนาะตอนนั้นน่ะ
เออแป๊บเดียวเรางมกันแบบ งมแบบเจอเจอแต่ไซส์แบบ
คุณคุณเหมือนจะต่อยมือตัวเองเลยนะ
อันตรายนะ
อืม
ต้องใช้ทักษะแบบ
อันที่จริงอ่ะผมผมเห็นเขาทำนะเขาเอาครีม
ยังไง เออ
เออเขาเอาครีมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย
ใช่
ผมเห็นอ่ะนะเอาล้างครีมสาดๆหน่อยก็
ใช่ ใช่
ตัดตัดตัดเอาเลย
ใช่
แบบนี้มันเสี่ยงอยู่
เสี่ยงที่จะโดนมือตัวเอง
อืม
ต้องมีประสบการณ์ไม่ต่ำกว่าสามสิบปี
อืม เออโอเคนั่นแหละ
ในการต่อยหอยนี่ถึงจะถึงจะ ไม่เกิดอุบัติเหตุนี่เห็นไหมนี่
อืม
เห็นไหม ผมเลือกแต่ไซส์ big ๆทั้งนั้นแหละผมอ่ะ
อืม
ลูกพี่ก็นู่นเดินไปหาไอ้ ยังนะ
อืม
ผักอีเลิศ
อืมถ้าคุณเลิศ
เออผักเออขออภัยขออภัยครับเอาก็มัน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 ชื่อนั้นอ่ะจะให้เรียกยังไง
อย่าไปพูดอีอีมันไม่ได้คุณไม่สุภาพนะคุณอ่ะ งั้นอีตูเขาไม่ชอบเลยพวก
อืม
คุณไม่พูดไม่สุภาพ
ต้องใช้คำ
ต้องผัก ผักคุณตูสิ
คำอืม
อีเลิศมันไม่ไม่เหมาะสม
บ่เอา
พวกคุณนี่ไม่ได้นะ
มีดลูกพี่เราก็โอ้
หรือไม่ก็อีกวิธีหนึ่ง
อืม
เอาลูกหมูมาเจีย ลูกหมูเจีย
<laughs> ได้
ถ้าคุณเอาลูกหมูเจียเนี่ยมันมันง่ายแล้วนะคุณแค่จับเนี่ย
อืม
แล้วก็ ยัดยัดใส่
ญาติเก้าเลยเหรอโอ้แต่แล้ว
เออ มันจบเลยนะ คุณก็เอาใบที่มันสาดสาดหน่อย
โอ้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ
ผมดูแล้วมันลำบากนะ
มีดมันไม่ค่อยเข้าเหรออืมเดี๋ยวหามีดใหม่ก่อนพี่น้อง
ไปตามมาเดี๋ยว
หักคุณเลิศ
นี่ครับ เอฟ ซี เราก็
ฮะ
หัก
ไปตามผม
หัก เออผมตามหาคุณ
นี่ผมว่า
นี่ง่ายเลยวันนี้
เบ้าตัวนี้ไม่เจอ
แทบพลิกแผ่นดินเลย
ได้ผ้า เมื่อกี้มีดมันบาง
โอ
เอ
นี่
้ยตายแล้ว
๊ นี่หม้อ
โอ้มีดคุณแล้วนะสนิมจะไม่กินบ่
ไม่เป็นไรเราล้างเลย
เป็นไร
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์มีดก่อนโอ้สวยโอ้มีดสวยมีดสวย
โอ้ยของแท้
สวยไหมสวยไหม
โอ้มีด
มีดอรัญยิกแล้วเนี่ย
ไอ้ยา
นี่พี่น้อง เอฟ ซีนะครับนี่ใช้มีดตัวเนี้ยมันพาง่ายเลยพี่น้องนี่
อ่าแล้วก็พากันเป็นสนิมกันใหญ่เลยทีนี้
มีดผ้านี่เออ สนี้ไม่เป็นไร
ไอ้สนิม
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนมีดอีก
ฮะ
เฮ้ยนี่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  โอ้ไม่ไม่เอาตัวนี้นั่นเลย
<laughs> โอ้ย
มันบ่เข่าลูกพี่มันบางมันเปิ้นนี่มันมีดนี่มัน
โอ้เจ็บแล้ว
แล้วคุณกรุณาเอาไปล้างด้วยนะไอ้ตัวนั้นนะ
เปิ้น เอาต้องล้างก่อนอีกรอบหนึ่ง
แต่แล้วไม่ใช่ตัวนี้นึกว่าอุตส่าห์ตามน้ำเมื่อกี้นี่
มันเปิ้น
โอ
อันนี้เนี่ยอันนี้เอา
้
ล้างยังไงนี่หอยยังดำอยู่นี่ครอบนี่
อันนี้นี่นี่นี่อันนี้ลองนี่
มันเปิ้น
เอ๊ะมันมีสูตรดิ
อืม
ลองดูลอง
อืม
นั่นไง
อืม
ทำจิ๊กจิ๊กทีเดียวเลย
มันกระจึกอยู่
จึกทีเดียวโดนมือตัวเอง
เออตัวมือไปเลยเออให้
มันกระจึกอยู่ตอนแรกก็จึก
อืม
นี่
อยู่
นี่เลยไหนไหนผักคุณเลิศบ่นี่
ทำไม่ได้
นี่ครับ เอฟซี
นี่นี่คือ
โอ้นี่ไปเอาหลังห้องน้ำบ้านใครนี่
เออน้ำหนักมีดมันได้มันก็โอเคอยู่พี่น้อง
ที่เตรียมน้ำเขาไม่ล้างน้ำ
นะพี่น้องนี่เห็นไหม
ไป
นี่ฮะ เอฟ ซี หลังจากที่เราต่อย
นี่
ดากเสร็จก็โอ้
ต่อไป
ใส่ข้าวปลายข้าว
นี่ต่อไป
นะครับ
แล้วก็เอาไว้ดีนะ
มีหน่อไม้นะพี่น้องแล้วก็ผักเลือดนี่คือ
อืม อืม
โอ้เอานะครับ
ร้องครับร้อง
รสดี
เด็ด
นะครับ เอฟ ซี รสดีแล้วก็ยังอีก
แต่ยังงงตลอดเลยยายว่าตรงไหนวะ
พริก
เออพี่ปุ่นตรงนี้นะนี่นะ
นี่ไง อันนี้พริกดิบนี่
เห็นไหม
เออพริกดิบนี่แหละแกง
โอ้เผ็ดมากยายว่าเผ็ดมากจะใส่เยอะ
โอ้ หนักเลยพี่พริกเออ
เอ๊ะ
เอาเรื่องนะ
อืมไหนวะ
อืม
แล้วก็โมโนโซเดียมกลูตาเมต
อืม
หรือว่าโอมามิ
อืม
ไอ้ที่
ผงนัวผงนัวนะพี่น้อง
อ่า อืม
เอา
ใส่เยอะ
เอา
มันจะอร่อย
พี่บ่าวห้องนี้ก็ทำกับข้าวอีกแล้วพี่น้องวันนี้นะครับนะ
เฮ้ยมันห่วง อะไรอะไรไม่รู้นะ อืม
ไฮไลท์นะครับไฮไลท์คือ
เออไปละ
น้ำปลาร้าพี่น้องน้ำปลาแดกนะครับนะเอา
อืม อืม
ปลาแดกนี่คือปลาแดกทำเองนะครับเอฟ
อืม
ซี ปลาแดกสำหรับทำแกงนะครับนะ
ต้องเค็มๆเผ็ดๆหน่อยแกงแกงหอยที่จะอร่อย
อืม อืม
อืม
เอา
เออ อืมแค่กินแค่ดูแค่ดูก็เคี้ยวแล้วสิ
แค่กินปลาร้าก็ซีดแล้วพี่น้อง อืม
มาเดี๋ยว
เอายังไงต่อ ใส่บ่
เดี๋ยวน้ำน้ำน้ำเอกน้ำ
ข้างไฟบ่ใส่น้ำกันบ่
นี่
เอาพี่น้องนะครับพี่บ่าวเพิ่นก็บอกว่านะครับ ใส่น้ำก่อนนะครับ
มามาเรามา
เอาเปิดเลย
น้ำต้องเยอะผมเอาน้ำในหอยตรงนี้แหละ
อืม
อ่ะ
อืม
อืม
อืมปลาแดกหอมพี่น้อง
พอไป
พอบ่
พอแล้วทางมองดู
เอาแล้วก็ ค้างเลย นะพี่น้อง เอฟ ซี นี่เรียบร้อยครับนะครับนะ แกงหอย บ้านๆเฮาพี่น้อง
เอาเสร็จแล้ว
คั่วอยู่บ่
เราคั่วเสร็จแล้วกินเลยเนี่ย
บ่แม่นไหม เขาล่นเขาล่นเข้ากันเนาะ
อืม อืมอ่ะอ่า
นะนะเอามาสิเคลียร์ลงหน่อไม้ส้มโอ้โห
อืม ปิดปิดปิดนี่
ใส่หน่อไม้ดองพี่น้อง
นี่ออกแล้ว อืมอ่ะ
เอานะครับตอนนี้ก็
อืม รอสักครู่สิ
เออรอสักครู่เดี๋ยวก็รู้เรื่องเลยครับนะ
เข็มบอกตรงๆนะอย่าเอาออกนะ
โอ้ นี่ครับเอฟซีทุกท่านนะเดือดปุดๆเลยพี่น้องนะครับ
ผมนี่ชอบแบบอ๋อ
คือให้ผมอ่ะใส่ใส่ผักใส่มันจะหอมไหมล่ะ
เออที่คิดมา เดี๋ยวก็ใส่มันมันมันจะ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวผมชิมนะพี่น้อง
จิ้มแล้วก็ใส่
โอ้โหนี่พี่น้องน้ำข้นๆเลย
เค็มหรือเปล่า
นะครับเอกกี้ก็
ถ้ามันเค็มคือบอกมันเค็มมันจะได้ปรุงใหม่
เป็นแผนก แผนกฆ่าหน่วยกล้าตาย
อืมเอา เป็นไงขาดกันเลย
ผงนัวสักหน่อยหนึ่ง
ฮะเอาเลย
ผงนัวสักหน่อยหนึ่ง
อ่ะได้เลย
อืม
อืม
นะเราก็เอาตามความจริงนะครับนะพี่น้องนะเราไม่อวยใครนะครับ
เดี๋ยวที่นี้เลยถูกต้อง เออนั่นแหละ ไม่มีไม่มีชอบอวยผม
นะพี่น้องเอา
อืม
แกงหอยเราก็ใกล้สำเร็จแล้วพี่น้อง
ส่วน
อืมเอาสำนี้ละรู้เรื่องแล้วอืม อืมอืม
อ่ะกินไปดู
เอา
กินไปดู
รู้เรื่องแล้วนี่
นะ
ถูกสูตรแล้วพอแล้ว
เอาคน
ดูด้วยตาก็รู้อู้
คน เออนี่เห็นไรเห็นไรเห็นไรยกเลยยกเลย
นี่ นี่มันขาดตัวนี้เมื่อกี้นี่มันไม่หอมบาดนี่อืม
ยกเลยยกเลยยกเลย ไม่ล้มเลย
โอ้โห
เฮ้ย
พี่น้อง
ยกยกยกเลย
ยกยกไงล่ะนี่คือห้อนเถอะล่ะอ๋อ
เอาเสียบไปเอา บ่วงเสียบเลย
นี่ครับ เอฟ ซี โอ้ใส่ผักนี่เข้าไปก็หอมหอมอืมอืม
หอมเนาะ หอมมากเลยนะมันเข้ากันเลยแบบ
หอมเลย
อืม ต้องรีบใส่รีบยกทีมันจะได้มีกลิ่น
ใส่ผัก โอ้น้ำแห้งไปลูกพี่
พอเอาเจาะพอดีที่ข้าวอ่ะ
พอดีป่ะ
เดี๋ยวคุณตาขึ้นมาก็รับประทาน
โอ้หอม
โอ้โหย พอเลยเออเดี๋ยวไป
พอดีเลย เยี่ยม very good ลูกพี่นะโอ้สุดยอดครับ
เออ
เอฟ ซี ทุกท่านนะ
นี่ครับผมพูดหาว่า
แกงหอยลูกพี่นี่ very good ครับโอเคครับคลิปนี้เอกกี้ซียูก็ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมเดี๋ยว ไป นี่ครับ